ตั้งใจว่าจะเคลียร์ไผ่แมวทิ้งให้หมดเพราะแต่ละกระถางนี่สภาพแบบดูไม่รอดแล้วใบเหลืองรากเน่ายอดไม่แตกเห็นแล้วก็ท้อแต่สุดท้ายเปลี่ยนใจครับพอได้เจอตัวบำรุงตัวนี้เข้าไปคือเห็นผลจริงไม่ได้พูดเล่นเลยตอนแรกก็ลองแบบไม่คาดหวังมากนะครับคิดว่าอย่างน้อยขอลองดูสักกระถางปรากฏว่าอีกไม่กี่วันรากเริ่มเดินไวมากแล้วก็เริ่มแตกยอดอ่อนใหม่เหมือนต้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งเห็นแล้วคือดีใจเพราะปกติไผ่แมวเริ่มโทรมส่วนใหญ่ก็จะต้องทิ้งใช่ไหมแต่จริงๆแล้วต้นไผ่พวกนี้ยังฟื้นได้นะแค่ต้องตัดแต่งส่วนที่แห้งออกแล้วเติมตัวบำรุงนี้ลงไปมันช่วยให้รากแข็งแรงดูดน้ำและสารอาหารได้ดีขึ้นพอรากฟื้นใบกับยอดก็จะตามมาเองครับที่ชอบอีกอย่างคือตัวบำรุงนี้ไม่ได้เร่งโตแบบไวเกินไปนะครับแต่ช่วยค่อยๆให้ต้นไม้กลับมาฟื้นได้อย่างธรรมชาติดูสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆใครที่กำลังจะทิ้งไผ่แมวผมอยากบอกเลยครับเบรกก่อนอย่าเพิ่งทิ้งลองทำแบบนี้ก่อนตัดแต่งกิ่งแห้งใส่ตัวบำรุงไปแล้วรอดูผลสักอาทิตย์สองอาทิตย์รับรองว่ามีลุ้นจริงๆพอเข้าใจว่าทาสแมวแต่ละบ้านน่าจะมีไผ่แมวมากกว่าหนึ่งกระถางแน่ๆอย่าเพิ่งทิ้งนะครับลองให้โอกาสต้นไผ่แมวของเรากลับมามีชีวิตใหม่อีกสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะรู้ว่ามันยังไม่หมดหวังจริงๆตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับปกติขายแยกซองแต่รอบนี้จัดให้เลยหนึ่งแพ็คสองซองนะครับในตะกร้า